จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ห้าพฤษภาก็มีใหม่คือเก่าเนาะจ้าทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เราให้ไป วันที่สี่พฤษภาเนาะว่าผลออกเท่าใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยพิเศษก่อนเนาะจ้ะเราก็ให้ไปฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกศูนย์เจ็ดเจ็ดล่างออกหกหนึ่งจ้ะเฮากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อน บนก็เขาเขาเป็นตัวฟันวิ่งศูนย์ ฟันวิ่งศูนย์เนาะจ้ะเนาะก็ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด ล่างก็ออกเขาเป็นตัววิ่งรูดหนึ่งก็ออกหกหนึ่งเนาะจ้ะกลับมาตรงกับตัวที่เขาให้ไปเป็นตัว ร่องเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็เข้าไปหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะก็แตกล่างกันไป เป็นเจ้าในแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กระเบื้องผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อยปกติ เฮาก็ให้ไปเนาะจ้ะ ฟันสองวิ่งรูดสามกับสองผลที่ออกมาบนออกหนึ่งหนึ่งศูนย์ล่างออกสองเก้าจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดสองก็ออกสองเก้าแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะกับเขาสองเก้ากันไปตรงๆเนาะจ้ะก็แตกล่างกันไป เป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กระเบื้นผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าผลออกตัวใด จากสำหรับน้อย วี ไอ พี เฮาก็ให้ไปฟันสามวิ่งรูดสี่กับสามผลที่ออกมาบนออกแปดสองหกล่างออกสองเจ็ดจ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เฮากับบ่เขาเนาะจ้ะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นจ้ะกะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยนะจ๊ะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ห้าพฤษภาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่ห้าพฤษภาเนาะจ้ะเฮากับมีแนวทางให้ทั้งสามน้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสองกับเด่นสามไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสามจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะ กลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหกกับเด่นเจ็ดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหก วิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหก ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้หกแปดหกเก้า หกศูนย์หกหนึ่งจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทาง น้อย วี ไอ พี ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า สำหรับน้อย วี ไอ พี เนาะกับเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวร่องเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดแต่ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่ห้าพฤษภากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า